เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพระราชวังน้ำภาษาบ้านเรานะภาษาไทยเลยเขาเรียกพระราชวังน้ำหรือไม่ก็เป็น Water Custom ของสุลต่านนะครับเออ และตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นใจกลางเมืองก็ได้เนาะของยอร์คจาการ์ตานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีอาคารที่มีลักษณะของสถาปัตยกรรมที่มีความพิเศษนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ และฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประกาศอิสรภาพนะครับ นู่นอยู่ด้านนู้นเลย เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Water Custom นะครับ หรือเป็นวังสุลต่านนะฮะเป็นจุดที่ เขาเรียกอะไร เป็นเป็นวังของเจ้าเมืองของที่เนี่ยครับ เวลานั้นปุ๊บเขาก็จะมีแบบว่า นางสนมพูดง่ายๆคือนางสนมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะว่าเป็นเป็น พูดภาษาบ้านๆก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นเป็นตำหนักที่แบบว่าใช้แอบส่องนางสนมให้เข้าแบบว่าเข้าถวายงานอะไรประมาณนั้น <laughs> นะฮะแต่ตอนนี้คือเขาเก็บไว้เป็นเขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แต่ถ้าถามว่ายังใช้งานจริงอยู่ไหมคือเป็นสถานที่ที่ยังใช้งานแต่ไม่ได้แบบว่ามีนางสนมหรือมีแบบว่าเป็นฮาเร็มอะไรอย่างนี้แล้วนะครับแต่เราสามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเรานี้ก็คือวังสุลต่านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็คือเห็นที่เห็นตรงนี้คือ อ่าเนี่ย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 อันนี้คือทรายทรายภูเขาไฟนะครับเขาจะแบบว่าเป็น อ่าเอาทรายมาถมไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้เกิดเข้าใจว่าไม่ให้เกิดหญ้าด้วยมั้งครับแล้วคืออ่าก่อนหน้านี้เขาจะใช้พิธีในการอ่า ต้อนรับกษัตริย์ผู้มาเยือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นลักษณะของการที่ว่าจัดพิธีที่นี่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าที่วังสุลต่านนี้ยังมี สุลต่านอยู่ไหมสุลต่านก็คือเหมือนประมาณว่าเจ้าเมืองนั่นแหละนะครับหรือผู้ว่าการรัฐนะครับก็ยังอยู่อยู่ที่นี่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือไม่ได้ใช้ พื้นที่ตรงนี้ในการทำพิธีต่างๆแล้วนะฮะ นี่ด้านหลังอยู่นู้นเลยเห็นไหมฮะ อันนั้นต้นไทรนะครับไม่รู้จะมองเห็นไหม เดี๋ยวนะครับ ตรงนู้นจะเป็นต้นไทรนะครับ ต้นไทรคู่นะฮะ ทางภาษาทางนี้เขาเรียกบัญญันทีนะฮะ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเป็น เหมือนต้นโพบ้านเราอย่างเงี้ยครับ ต้นโพต้นไทรอย่างเงี้ยฮะ เป็นต้นไม้ที่แบบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ และด้านหลังนู้นเลยก็เป็นพระราชวังหรือ เป็นพาเลทของสุลต่านนะครับ ทางแบบว่าทางลงแล้วนะครับ ประตูทางลงไปสระน้ำหรือที่เขาเรียกว่าอ่าฮาเลมของสุลต่านนะครับ นี่ที่เราจะพามาชมนะฮะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น Water Custom นะฮะ ด้านในนะครับ นี่นี่อยู่ด้านในนี่เลย เดี๋ยวเราลงไปดูกันด้านในกันนะฮะ ประตูก็จะเตี้ยๆนิดนึงต้องเอ่อตอนมานี่ต้องลงระวังศีรษะด้วยนะครับ นี่เอ้ยสุด นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะของทางเดินที่เป็น เป็นอุโมงค์อ่ะ แต่มีแสงลอดลงมานะครับ นี่ นี่ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เดินตามกันมาเรื่อยๆนะฮะนี่ แล้วหลังจากที่เราเดินมาเป็นระยะพอสมควรนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพระราชวังน้ำภาษาบ้านเรานะภาษาไทยเลยเขาเรียกพระราชวังน้ำหรือไม่ก็เป็น Water Custom ของสุลต่านนะครับ ก็เดี๋ยวนี่อยู่ด้านหลังเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสระว่ายน้ำให้แบบว่านางสนมต่างๆอ่ะเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วสุลต่านก็จะมอง ลงมาจากข้างบน แต่สถานที่นี้คือด้วยความที่ว่าอ่าสุลต่านเนี่ยปัจจุบันนี้คือเขายกสถานที่นี้ให้เป็นสาธารณะไปแล้วนะครับ คือเป็นลักษณะของการที่ว่ายกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คือสามารถเข้าไปชมได้นะฮะแต่สุลต่านยังมีอยู่จริงนะครับ ยังอยู่จริงนะฮะก็คือสามารถต้องมาซื้ออ่า ticket ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เข้าไปชมได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสวนพอเข้ามาก็จะเจอเป็นสิ่งปลูกสร้างแบบนี้นะฮะ ก็จะมีเป็นลักษณะของแบบว่าห้องด้านซ้ายด้านขวา นะฮะ แล้วก็ ก้ามเข้าไป นะฮะพอเดินเข้าไปด้านใน ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะสระเล่นน้ำเขาเรียกสระสงน้ำหรอที่สงน้ำแต่ก็ไม่ใช่สงน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่าสระว่ายน้ำเพราะนี่เป็นของสนมนะครับไม่ใช่เป็นของสุลต่าน นี่ ก็เป็นสระว่ายน้ำนะฮะ ด้านบนก็จะ มีลักษณะของศิลปะ ปูนปั้นต่างๆนะครับ นี่ พวกสนมต่างๆก็มาเล่นน้ำตรงบริเวณนี้ นะฮะก่อนที่จะได้เข้าถวายงาน นี่นะครับ จะมีสองสระนะฮะ นะครับแล้วก็ นี่นะฮะ เวลา พวกสนมต่างๆมาเล่นน้ำนะครับ มองไปทางด้านนู้นนู่นนะครับ บนหอคอยสูงที่มีเป็น ช่องลมนะครับเห็นไหมฮะตรงนู้นเลย ตรงนั้นก็จะเป็นช่องที่สุลต่านมาแอบดูเห็นไหมฮะนู่น ในในของจริงก็จะมีฝรั่งยืนแอบมองอยู่ข้างบนนู้นนะฮะนู่น นะฮะสามารถมองลงมาแล้วเห็นการเล่นน้ำของพวกสนมต่างๆ ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็ สงสัยเหมือนกันว่า ฝ่าสุลต่านจะมาดูเนี่ยแล้วเล่นน้ำกันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ต้องเล่นกันนานขนาดไหนฝ่าสุลต่านจะแบบมาแล้วมาแอบมองเห็น <laughs> เปื่อยนะฮะบอกเลยเปื่อยกันเลยทีเดียวเชียว แล้วหลังจากที่เราพาไปชม Water Custom นะครับหรือ ในส่วนของ ฮาเลมของสุลต่านนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมย่านเมืองเก่าของยอร์คจาการ์ตานะครับหรือ เป็นแบบว่าย่านแบบว่า เมืองเก่าของเมืองหลวงเก่า ของอินโดนีเซียนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันว่า โอนทาวของยอร์คจาการ์ตาเป็นยังไงนะครับไปกันเลยจ้า ย่านเมืองเก่าของยอร์คจาการ์ตานะครับซึ่งถือว่า ย่านเมืองเก่าเนี่ยก็คือในอดีต ตรงแถวนี้ก็คือเป็นเมืองหลวงเก่าของจาการ์ตานะครับซึ่งปัจจุบันนี้ จาการ์ตาเนี่ยเขาได้ย้ายเมืองไปอยู่ในส่วนของ อีกเกาะหนึ่งแล้วนะครับส่วนของเกาะชวาเนี่ยก็จะเป็น ย่านเมืองหลวงเก่านะฮะตรงยอร์คจาการ์ตานี่จะเป็นย่านเมืองหลวงเก่า นะครับของอินโดนะฮะ และนี่นะครับนี่จะเป็นต้นไทรยักษ์ซึ่งถือว่าเป็นอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับซึ่งชาว คนที่นี่นะครับ คนฮินดูเขาบอกว่าต้นไทรเนี่ยหรือบัญญันทรีเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนเสื้อคลุมของชาวฮินดูนะครับนี่ พรุ่งนี้เราก็มาพักที่โรงแรม Royal Demo นะครับนี่ ที่ ที่นี่เลยนะครับนี่นี่ นะฮะ เป็น โรงแรมที่อยู่บน เกาะชวานะครับที่เราพามาชม บุโรพุทโธนะครับแล้วก็ พุทธสถานต่างๆนะครับ ที่บนเกาะชวานะฮะหรือตรงนี้เขาเรียกว่า ยอร์คจาการ์ตานะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน แล้วแล้วนี่เป็นห้องที่เราพักนะครับเราได้ห้องเบอร์ห้าหนึ่งเก้านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องกันนะครับนี่ ว้าวว้าวว้าวในห้องก็จะแต่งห้องเป็นลักษณะของแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกนะครับสีน้ำตาล ออกอ่าน้ำตาล เหลืองเนาะ ห้องก็จะเป็นแนวแบบว่า คลาสสิกนะครับจะเป็น ขออนุญาตถอดแมสก่อน มีทีวีนะครับให้นะฮะตรงนี้จะเป็น ตู้วางกระเป๋านะครับนี่ชั้นวางกระเป๋า เข้ามาตรงนี้จะเป็น โต๊ะทำงานนะครับเขามี complimentary ให้ด้วยนะครับก็คือเป็นผลไม้นะครับต้อนรับด้วยนี่ที่นี่ก็จะมีอะไร มีกล้วยไข่นะครับแล้วก็มีสละ อินโดนะครับแล้วก็ มี องุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่ให้นะครับสามารถแบบว่าทานได้เลยนะครับ อืม แล้วก็ภายในห้องนะครับก็จะเป็นเตียงสามฟุตครึ่งสองเตียงนะครับนี่ เขาจะมีสายพาดให้ตกแต่งสวยเชียวแล้วก็ บนหัวเตียงก็จะเป็น ลักษณะของภาพที่เป็นแนวผ้าของลายผ้าของที่นี่นะครับประมาณนั้น นะฮะแล้วก็มีกระจก นะครับอยู่ด้านข้าง นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับมีตู้เย็นให้ ซึ่งตู้เย็น เขา ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ให้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับพวกเครื่องดื่มนะฮะมีกาแฟมีกาน้ำร้อนแล้วก็มีน้ำดื่มให้สองขวดนะครับ ส่วนในตู้นี้ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วนี่ก็คือกระเป๋าเรานะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ แบ่งโซนเปียกแห้งนะครับโซนอาบน้ำก็จะเป็น shower นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ชักโครกนะครับ ส่วน อ่างล้างหน้าก็จะเป็น หินเทียมเนาะ น่าจะเป็นหินเทียมนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ในการ อาบน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมพู เป็น สบู่นะครับ เป็น shower gel นะครับ แล้วก็มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีหมวกอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของในห้องเนี่ยนะครับ ก็จะพอเปิดม่านนะฮะ จะเห็นวิวด้านนอกเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือตัวเมืองยอร์คจาการ์ตานะครับ เป็นเมืองเก่าของอินโดนีเซียนะครับ นี่ ที่เราอยู่นี่คือชั้นห้านะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูตู้เสื้อผ้าครับ ในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ ตู้เสื้อผ้ามีอะไรเอ่ย เป็นตู้เสื้อผ้าแบบว่า อ่า built-in นะครับ เข้าไปในห้องในในผนัง ก็จะมีไม้แขวนผ้านะฮะ มีตู้เซฟให้นะครับ นี่มีตู้เซฟ นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้ อ๋อ มีชั้นล่างอีกนิดนึง ชั้นล่างมีรองเท้าให้สองคู่นะครับสำหรับใส่เดินในห้องนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ช่องนี้ก็จะเป็น ถุงใส่เสื้อผ้าสำหรับส่งซักนะครับ ก็ ในห้องก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ คืนนี้ที่เราพักอยู่ที่ยอร์คจาการ์ตาก็จะเป็นห้องแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่ง เราก็จะพาไปเดิน Walking Street นะครับ ที่ เวลาเรามาที่ยอร์คจาการ์ตาเนี่ยนะครับ เราก็ มาต้องมาเดิน Walking Street นะฮะ หรือถนนคนเดินบ้านเราเนี่ยแหละครับ นะฮะ อ้าว อยู่ๆไฟดับเฉยเลย นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูตอนที่ว่าเราไปเดินถนนคนเดินกันแล้วกันนะครับเนาะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านถนน มาลีโอโบโลนะครับ มาลีโอโบโลนะฮะ เป็นย่านช้อปปิ้ง ของที่ ยอร์คจาการ์ตานะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเดินนะครับว่าที่ ถนนย่านมาลีโอโบโลจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าถอด หน้ากากนิดนึง นะฮะ เพราะว่า มันพูดไม่ถนัดนะฮะ พอดีตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับว่าย่านมาริโอโบโลเนี่ย จะมีอะไรให้เราแบบว่าเดินชมบ้างนะครับ มาเดินดูว่า ย่านเนี้ยจะมีของขายแล้วมีอะไรมั่งนะครับ ไปดูกันจ้ะไป นี่นะครับเขาก็จะมีจักรยานมาขายของซึ่งขายอะไรสักอย่างอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันมีมีม้านะฮะมีแบบว่าถ้าเกิดว่ามาเดินที่นี่แล้วก็อยากแบบว่านั่งรถรถมาก็สามารถมานั่งได้นะครับนี่ นี่ แล้วในส่วนนี้ก็จะแบบว่าเนี่ยเขาน่าจะขายเป็นลักษณะไข่ต้มไข่พวกเครื่องไข่ทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้มี ดังกินโดนัทด้วยนะครับนี่ นะฮะร้านค้าตามข้างทางนะครับเราก็เป็นย่านที่แบบว่าอ่ามีวัยรุ่นมานั่ง พักผ่อนกันนะฮะนี่ นี่ตอนนี้คือเราอยู่ที่โซนสามนะครับ นี่ ที่นี่ก็มีทุเรียนขายนะครับนี่ โอ้ ขายกันแบบนี้เลยนะฮะ ไหวรถ <laughs> รถมา อันนี้เขามีอะไรเอ่ย ก็จะเป็น พวกไส้กรอกย่างนะฮะมีปลาหมึกย่าง และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของยอร์คจาการ์ตานะครับที่เกาะชวานะฮะที่เราพามาเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาไปเที่ยวศาสนสถานหรือพามา ย่าน shopping street ของที่นี่นะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีนะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกตานะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่ามีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะครับก็ถือว่าสวยไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถม้าเหมือนที่ลำปางนะครับแล้วก็มีจักรยานเหมือนที่เวียดนามนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่แบบว่ามารวมๆกันอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับก็คืออยู่ที่ ยอร์คจาการ์ตานะครับที่ อินโดนีเซียเลย แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ